เขาก็บอกว่าเราจะต้องจ่าย deduct หนึ่งพันนะ ถ้ามากกว่านั้นประกันจะเป็นคนจ่าย แล้วบอกจ่ายอะไร จ่าย จ่ายทำไม ทำไมจะต้องจ่ายในเมื่อฉันเป็นคนถูก เขาบอกมาว่า เอ้า ก็สองฝ่ายพูดไม่ตรงกัน ก็ตัดสินด้วยว่า ก็ต่างคนต่างเคลม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับนุ่นอีกแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังเรื่องราวของนุ่นอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นุ่นก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่นุ่นเจอในอเมริกานะคะ เอ่อประสบการณ์นี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ไม่อยากให้ทุกคนต้องเจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากจะเล่าไว้เผื่อว่าวันหนึ่งใครจะได้นำเรื่องราวนี้นะคะ ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตนะคะ ก็ประสบการณ์ที่จะมาเล่าวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่นุ่นเจอนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุเล็กๆนะคะ แต่จริงๆแล้วมันสร้างความเครียดแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย upset มากๆนะคะ แล้วนุ่นก็จะบอกว่านุ่นไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายนะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้ความรู้ทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับเวลาเรามีคดีอุบัติเอ่อเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนี่ยอยากให้ปรึกษาทนายนะคะ นุ่นไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย แต่นุ่นจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของนุ่นนะคะ ว่านุ่นเจออะไรมาบ้างนะคะ ก็เริ่มเรื่องเลยนะคะ วันนั้นน่ะเป็นวันที่นุ่นขับรถไปทำงาน ตามเส้นทางปกติที่จะต้องไปทุกวันนะคะ ซึ่งไม่มีการขึ้นฟรีเวย์ใดๆนะคะ ขับเป็นทาง local เป็นทาง local ก็คือทาง local ก็คือทางที่ไม่ได้ขึ้นทางด่วน เป็นทางที่ขับทางทางชุมชนปกตินะคะ วันนั้นเนี่ยเป็นเช้าที่สดใสมาก เราตื่นเช้าก็ปกติ ตื่นเช้าก็ปกติด้วยนะ ออกจากบ้านก่อนเวลาปกติ ลักษณะเหมือนออกบ้านผิดเวลา แล้วเราก็ร่าเริงมาก เราก็ออกจากบ้านเดินทางในเส้นทางเดิมทุกวันที่ทำงานเราทำงานที่เดิมมาเป็นเวลานานมากๆนะคะ เดินเดินทางเส้นทางเดิมจำทุกถนนจำทุกหลุมทุกบ่อที่มันมีได้หมดนะคะ แล้วเราก็ออกเดินทางไปดื่มด่ำอากาศว่ากำลังแบบโอ้วันนี้สดใสกว่าปกตินะเนี่ยท้องฟ้าไบรท์จังเลยกำลังแบบขับรถอย่างมีความสุข เราก็เห็นละข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแยก Costco นะคะ มันจะเป็นแยกเล็กๆที่มีไฟเนี่ยให้เลี้ยวเข้า Costco ได้นะคะไฟไฟไฟเลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวเข้า Costco ได้ที่นี่ขับรถชิดขวาใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมีเลนตรงไปสองเลนนะคะแล้วเลนเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายสุดนะ เราอะอยู่เลนตรงไปเลนขวาสุด ซึ่งเป็นเลนตรงไป เราก็เห็นว่ามันมีรถอะจอดอยู่เลนตรงไปสองคันนะคะ ซึ่งเรารู้ว่าไอ้รถคัน คันเอ่อคันหน้าสุดเนี่ยมันอยากจะเลี้ยวเข้า Costco แต่มันไม่ใช่เลนเลี้ยวซ้ายมันก็คือคงไม่ใช่คนแถวนี้อ่ะก็ยังแบบเงอะเงอะงะงะจะไปไม่ไปแล้วไอ้คันหลังเนี่ยมันก็คงลำใยแหละ มันอยากจะออกขวาแหละเออออกขวาเพื่อหลบคันนั้นเนี่ยแต่คือ มันไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวและเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออก เราเราก็คิดว่าอ่ะมันก็ต้องรอรถเราไปก่อนใช่ไหมคือเหตุการณ์เนี้ยมันมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบว่าโหเราเห็นมันแต่ไกลไม่ใช่นะระยะเวลามัน มันเหมือนกับว่าขับตามๆกันมาเอออารมณ์นั้นน่ะขับมันขับนำนำหน้าเราอยู่นิดนึงเราแล้วเราก็เห็นว่ามันอะ จอดอยู่ เราก็ขับตรงไปเลนของเราปกติดีเพราะว่าเราไปเลนตรงไป นะเราก็ขับตรงไปปกติ ปรากฏว่าในระยะเวลาที่เราขับผ่านรถสองคันเนี้ย รถเราโดนชนจากรถคันที่สองที่จอดต่อหลังอยู่เหมือนกับว่ามัน รำคาญรถคันข้างหน้านะมันจะออกขวาหลบประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่เช็ค blind spot มันก็ มันไม่เช็คเช็คจุดอับรถนะคะเออมันก็ออกขวามาเลยปึ้งชนเราสิจ๊ะ ชนเราเลยจ้ะในระหว่างที่ยังยังไม่ทันได้ดื่มด่ำอากาศอันสดใสเราก็โดนรถชน คราวนี้พอเราโดนชนแล้วเนี่ย เราก็ชะลอสิเราโดนชนใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ทำท่าเหมือนจะจอดอะรถมันก็อยู่ข้างหลังเราถูกไหมคะเพราะมันชนเราเสร็จแล้วปุ๊บเหมือนเหมือนมันก็ขับชะลอชะลอมาตามหลังเราเราก็กะว่าเราจะจอดลงไปคุยกับมันว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วมันก็ออกซ้ายอย่างรวดเร็วนะคะอย่างรวดเร็วมากเหมือนจะรันเหมือนฮิตแล้วจะรันเลย เราก็เอ้ามันจะรันแล้วแน่เลยมันออกซ้ายเหมือนจะแซงเราไปอะปรากฏไฟข้างหน้ามันจะมีแยกข้างหน้าอีกพอดีเป็นเป็นมันเป็นระยะทางเล็กๆที่ที่มันจะมีไฟแดงข้างหน้าอีกอันหนึ่งปรากฏว่า มันออกซ้ายไปละ แล้วมันก็ต้องไปติดไฟแดงค่ะเพราะว่ามันเหลือง เหลืองเหลืองมันยังเร่งอยู่นะแล้วมันก็แดงคือมันแดงพอดีในในในระหว่างที่มันกำลังคิดว่ามันจะทำยังไงดีมันชนเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้ว เราก็ เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเราดูท่าทีแล้วมันเหมือนว่ามันจะหนีเราก็มันก็อยู่มันมันออกซ้ายใช่ไหมคะมันไปอยู่เลนซ้ายเราใช่ไหมซึ่งเป็นเลนตรงไปใช่ไหมเราอะ ก็ไปจอดข้างขวามันเราขับรถอะเลยเส้นไปนิดนึงแล้วเราก็ยื่นมือถือเราอะออกไปถ่ายทะเบียนมันเออในในระหว่างนั้นมันก็มีรถอยู่ข้างหลังมาปกตินะคะเขามาจอดติดไฟแดงต่อเราอะไรเงี้ย ทีเนี้ยพอมันเห็นเราอะถ่ายถ่ายทะเบียนอะ ถ่ายทะเบียนมาแล้วเราเพราะเรากลัวว่ามันจะหนี เราเห็นมันทำท่าในรถอะทำอย่างเงี้ยคือแบบ เราเอาทุบพวงมาลัยตัวเองเงี้ยทุบทุบทุบคือมันแบบคือมัน upset มันโมโหอะไรก็ไม่รู้ว่าที่เราถ่ายทะเบียนมันได้อะเออแล้วมันก็พูดคำแบบคือกระจกมันเปิดอยู่อะเราสองฝั่งอะเปิดกระจกอยู่เราก็เลยได้ยินมันก็พูดคำหยาบแล้วก็แบบเหมือนแบบโมโหมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ฉันกำลังต้องมาเจอกับอะไรเนี่ยก็ก็กลัวมากเพราะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ตอนนั้นเราก็เออโทรถาม คนที่เขาเออเคยเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเราเราเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเออเราก็เสียงสั่นไปหมดเลยเราไม่รู้ต้องทำไงเรากลัวเขา เขาหนีมากแล้วตอนนั้นอ่ะมันก็ติดไฟแดงอยู่ยังติดไฟแดงอยู่ มันก็บอกหลังจากที่มันนั้นอ่ะมันก็บอกเราว่าเดี๋ยวไปเราไปจอดข้างหน้ามันก็บอกเราว่าเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเราก็กลัวมันหนีนะแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันกลางแยกอ่ะจะให้ลงไปดีลตรงนั้นรถก็คงแบบ ติดใช่ไหมคะเออแต่ว่ามันเห็นว่าเราจอดทะเบียนมาแล้วมันก็คงไม่หนีหรอก อ่ะเรา เออเราก็โทรถาม คนที่เขาเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าโอเคดูเวลาดูเวลาดูแยกดูเวลาว่าเกิดอะไรตอนกี่โมงเราก็ดูเวลาเลยแล้วก็จำเป็นนาทีเลยว่ามันเกิดกี่โมงสองดูแยกดู cross street ดูว่าเราอยู่เราเกิดอุบัติเหตุบนถนนอะไร cross street ตรงไหนเราต้องจำรายละเอียดตรงนี้ให้ได้นะคะไม่ใช่ว่าพอประกันถามเราเอองงไปหมดจำเวลาไม่ได้จำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็โอเค เราก็ไปจอดในใน parking ใน parking lot พักของ แมคโดนัลล์นะคะ ก็จอด เราก็ คือตอนนั้นอะปากก็ไม่ได้ทานะหน้าซีดมากหน้าซีดมากค่ะบอกเลยเพราะว่ากะจะไปกินข้าวก่อนแล้วก็นั่งกินอาหารชิลๆแล้วค่อยทาปากสวยๆแล้วค่อยทำงานใช่ไหม เออเสร็จแล้วปุ๊บปากก็ซีดหน้าตาก็ซีดมากเลยเหมือนว่าคนไม่มี energy เนาะ เออก็ลงไปเสร็จ เราก็พูดว่า นี่ you ชนฉันนะ มันบอก no มันบอกมันบอก no you นั่นแหละที่มาชนฉันอ้ามันพูดคำนี้ มันพูดคำนี้เลยว่า ไม่ใช่ฉันไม่ได้ชน you you นั่นแหละที่มาชนฉัน อ่ะมันโกหกละอ่ะถ้ามาทรงนี้นี่เราเดือดร้อนแล้วเพราะตัวเราอ่ะไม่มีกล้องหน้ารถนะคะ มันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แล้วก็ณตรงนั้นน่ะมันหาพยานไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ริมถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแยกที่ค่อนข้างใหญ่ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ โมโหเราบอกเราโห วิญญาณแบบ วิญญาณนางมารร้ายมาเลยค่ะไอ้หน้าเจียมเจียมที่เห็นนี่คือเป็นภาพลวงตานะคะเรา เราก็โอ๊ยวิญญาณนางมารร้ายต้องเข้าสิงแล้วค่ะวิญญาณต้องมาเราก็แบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้นะ ยูนั่นแหละที่จะมาชนฉันยูจะมาโกหกอย่างนี้ไม่ได้นะ เออเราก็โมโหประมาณนี้เราบอกโอเคไม่เป็นไรถ้าแบบ ถ้าแบบเป็นเคสนี้นะต้องเรียกตำรวจ เราก็ไม่ได้รู้หรอกนะว่าที่เรียกตำรวจมาเสียเวลารอตำรวจใดๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ตำรวจไม่ใช่คนที่เห็นเหตุการณ์เออแค่เรียกมาตอนนั้นเราไม่รู้จะทำอะไรเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดความจริงเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเสร็จแล้วเราเรียกตำรวจมาเสร็จเราก็มี police report ตำรวจก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าเหมือนก็ก็ทำให้ทุกคนสงบอะเหมือนกับว่าทำให้เราอะสงบเพราะว่าเราเป็นฝ่ายโดนกระทำแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาโกหกเขาก็ acting ว่า เออ She mad อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเออเหมือนเราอะแบบโมโห mad ไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นอะเออซึ่งมันก็เป็นข้อเสียนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุทุกคนควรจะ calm down นะคะ ควรจะแบบมีสติสงบ แล้วก็เออแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์แรกอะเนาะเราก็เหมือนโดนกระทำด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงไม่รู้เลยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ ด้วยความไม่รู้ของเรานะคะ เราก็เออโอเค ตาม step ที่เนี่ย ตาม process ที่เนี่ยเราก็จะมีการแลกประกันกัน แลกประกันกันเพื่อที่จะจะให้ไปเคลมประกัน จะจะไม่มีการเรียกประกันนะคะ ทุกคนจะมีเหมือนแบบเป็นประกันเนี่ยอยู่ในรถ จะมี policy number อ่ะก็แลกกันแลกประกันกัน แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างโทรไปเคลม อีนี้ก็ด้วยความที่ไม่รู้ เราอ่ะก็ โทรไปหาประกันฝั่งเรา เราโทรไปหาประกันฝั่งเรา เพื่อที่จะบอกว่า เออ เราเกิดเหตุการณ์นี้นะ เราเข้าใจมาตลอดว่าประกันนะเขาก็จะช่วย fight ช่วย fight ให้เราชนะอีกฝ่ายหนึ่ง เออ ประมาณนั้นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบริษัทอะไรเงี้ย แต่ความเป็นจริงค่ะไม่ใช่เลย กลายเป็นว่า เวลาผ่านไปเราก็โทรไปถามประกันว่ามันยังไง มันยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราจะต้องจ่าย deduct หนึ่งพันนะ เพื่อที่ เออเพราะว่าเราต้อง deduct เงินหนึ่งพันถ้ามากกว่านั้นประกันจะเป็นคนจ่าย แล้วบอกจ่ายอะไร จ่ายจ่ายทำไมทำไมจะต้องจ่ายในเมื่อฉันเป็นคนถูก เขาบอกมาว่าเอ้าก็สองฝ่ายพูดไม่ตรงกัน ก็ตัดสินด้วยว่า ก็ต่างคนต่างเคลม คือเขาก็ไปเคลมประกันเขาเราก็เคลมประกันเรา เราก็บอกไม่ไม่มีทางเคสเนี้ย ฉันไม่ผิด ฉันไม่จ่ายแม้กระทั่งหนึ่งดอลลาร์ฉันก็ไม่จ่ายอยู่ปิดเคสไปเลย ปิดไปเลย นี่ก็บอกให้ปิดเคสฝั่งนี้ไปเลย แล้วทีเนี้ยประจวบเหมาะกับด้วยความไม่รู้เนี่ยแหละ ประจวบประจวบเหมาะกับว่าเย็นนั้นน่ะ เราปวด เราปวดแขนทางซ้าย เหตุการณ์เนี้ยคือผ่านมาประมาณวันสองวันแล้วไอ้เรื่องประกันเนี่ย เย็นวันนั้นที่เราคุยกับประกันอะ อยู่ดีๆมันก็ปวดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายทั้งที่มันผ่านมานานแล้วนะ เออ มันชาทางฝั่งซ้ายเพราะเราโดนชนทางฝั่งซ้าย มันรู้สึกชาชาฝั่งเนี้ย เออ เราก็ตกกระจายว่าเฮ้ย นี่เราเจ็บนี่หว่าจากการโดนชนอะมันผ่านไปวันหนึ่งแล้วเออประมาณวันหนึ่งนะน่าจะ เออแต่ไม่ใช่วันไม่ใช่คืนที่เกิดอุบัติเหตุเลยอะเราก็ เอ้า ต้องทำไงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อ่ะเราก็เคยได้ยินมาว่ามันมีทนายขนาดทนายคนไทยอยู่อะไรเงี้ย เราก็โอ๊ยน่าจะเรื่องใหญ่แล้วแหละ ถ้าเราต้องหาหมออ่ะเรื่องค่ารักษาพยาบาลจะยังไงอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เรื่อง เราก็โทรไปหาทนาย ทนายเขาก็โอเค คุยกันว่าเดี๋ยวทนายเขาก็จะส่งเราไปหาหมอนะ เออส่งเราไปหาหมอเพื่อที่จะให้หมอช่วย เออหมอก็ช่วยรักษาอาการเราไปเอา process ของหมอแล้วก็ดำเนินไปปกติใช่ไหมคะ ทีนี้พอ เราคุยกับทนายอะทนายเขาก็พูดมาคำหนึ่งบอกว่า ที่ถนนที่ชนอะเบอร์แบงค์นี่มีกล้องหรือเปล่าเราเราเราโดนชนใน city เบอร์แบงค์นะคะ อ่ะพูดเรื่องจริงนี่ไม่เคยสังเกตเลยนะว่าเบอร์แบงค์มีกล้องเยอะมากๆเป็น city ที่ปลอดภัยมากๆเออมีกล้องเยอะมากทีนี้บอกเขาบอกว่าให้ไปดูกล้องนะพอเราไม่มีกล้องหน้ารถไปดูกล้อง ว่าแยกที่เราโดนชนน่ะมีกล้องไหมคือตอนนั้นน่ะคือใจชื้นขึ้นมาเลยนะว่าเราอะอาจจะชนะแล้วล่ะเพราะว่าเบอร์เพราะว่าแยกนั้นมันเป็นแยก Costco อย่างน้อยเราคิดอย่างนี้นะตอนนั้นนะคิดอย่างนี้นะว่า อย่างน้อยอะ ถนนไม่มี Costco ก็ต้องมีสิมันก็ต้องมีกล้องอยู่ข้างหน้าสิอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นไปเนาะแต่จริงๆแล้วกล้องที่เอ่อ business เขาจะมีอ่ะมันอาจจะไม่ชัดถึงขนาดจับทะเบียนได้นะเออแต่นี่ทีนี้บุญบาปแยกนั้นอ่ะมันมีกล้องโดดเด่นเป็นสง่ามากเราคือเราคือเราก็อ่ะ อุ๊ยมีกล้อง โลก พอรู้ว่ามันมีกล้องปุ๊บเราก็ รู้สึกรู้สึกแบบ เราจะได้กำจัดคนชั่วจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยคือรู้สึกรู้สึกดีมากเสร็จแล้วเราก็ ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าโอเคเราจะอยากขอกล้องขอภาพจากกล้องจากริมถนนเนี่ยสามารถทำได้ไหมทำยังไงอันนี้คือเราเป็นคนดำเนินการเองนะคะไม่ใช่ทนายทำนะเราทำเองนะคะทีนี้เราก็โทรไปโทรไปหาที่ น่าจะเป็น City Burbank แหละถ้าจำไม่ผิดนะเราโทรอ่ะลองถ้าทุกคนเจอนะคะให้ไป search ว่าให้ไป search ว่า how to get a footage video of City Burbank อะไรอย่างเงี้ย Burbank City อะไรอย่างเงี้ยคือลองลองไป search ดูนะคะมันจะมีวิธีการบอกให้อยู่อ่ะอันเนี้ยเขาก็มีเบอร์โทรให้เราอ่ะก็โทรไปโทรไปเสร็จอ่ะซึ่งเขาก็แบบโห nice มากเขาก็เออค่อยๆถามเราว่ามันเวลาไหน ตรงไหนแยกไหน เราก็บอกข้อมูลไปใช่ไหมคะ อ่ะเขาก็รู้คร่าวๆแล้วเขาบอกว่าโอเคน่าจะมีเพราะว่าเวลาระยะเวลาที่เกิดเนี่ยมันยังไม่นานมันยังแค่แบบไม่กี่วันผ่านไปอะไรเงี้ยเราก็ เออเขาบอกว่าให้ส่งอีเมลมาอีกครั้งหนึ่งลงรายละเอียดว่ารถของเราอะสีอะไร รถของฝ่ายตรงข้ามสีอะไรโดนชนวันไหนเวลาไหน แล้วก็เขียนแยกไปให้มันชัดเจนนะคะเหมือนกับว่าเวลาผ่านไปปุ๊บเราก็โทรไปเช็คเออเออใช่เขาให้โทรไปเช็คนะคะ เราก็โทรไปเช็คว่าเออเป็นยังไงบ้างแล้วได้ภาพวิดีโอ footage ของเราไหมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าได้แล้วให้ไปรับได้แต่ว่าเสียเงินนะคะอันนี้ตอนนั้นประมาณเสียสามสิบเหรียญเออเราก็ไปรับ ที่เบอร์แบงค์นะคะเราก็ไปรับรับเสร็จก็ได้มาเป็นซีดีแล้วก็เอา อันนี้ตัดต่อเองนะใช้ skill นะเออมันต้องมันเป็นวิดีโอ footage ที่ต้องลงโปรแกรมเพื่อดูวิดีโอนี้โดยเฉพาะเราก็ลงเสร็จแล้วเราก็ เราใช้วิธีไหนนะเออเราเราเราก็เออเหมือนคัดวิดีโอออกมาเฉพาะช่วงนั้นนะซึ่งเขาให้มาเราขอไปยาวมากเลยเราขอไปสิบห้านาทีแต่เราโดนชนจริงๆมันแค่ณเสี้ยววินาทีนั้นใช่ไหมเราก็ตัดเหลือไอ้หนึ่งนาทีสองนาทีตรงนั้นน่ะเราก็ส่งให้ทนายทนายก็โอเค very good อะไรเงี้ยทนายเขาก็ดำเนินคดีต่อไปได้เอ้ยแล้วทนายเขาก็เอาคลิปวิดีโอเนี้ยไปยื่นให้ประกันอีกฝ่ายเพื่อที่จะบอกเขาว่าเอ้ยเราเป็นฝ่ายถูกนะเออแล้วเหมือนตอนนั้นอะเหมือนเราก็สู้ไปเราได้เงินมาแค่หกร้อยกว่าเหรียญนะคะ หกร้อยกว่าเหรียญเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้คุ้มค่ากับ ไอ้ที่เราต้องวนเวียนไปหาหมอ อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะดีขึ้นแล้วก็เสียเวลา ไปหาหมอโอ้โหกี่ครั้งอะตั้งหลายครั้งใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้เสียไม่ได้คุ้มกับไอ้ที่ กับไอ้ที่ความเครียดที่เราเจอในระยะเวลานั้นน่ะที่เราแบบ คือมันมันมันตกใจนะคนที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอาจจะไม่รู้นะคะว่าเอ้ยคนที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะมันใจเสียนะเออรถอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแต่เรารู้สึกว่าทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้มาเจอคนโกหกแค่เขายอมรับผิดเออเขาจ่ายเงินให้เราเนี่ย ประกันจ่ายด้วยนะเขาไม่ได้จ่ายนะโอเคประกันเขาอาจจะขึ้นใช่แต่ว่าถ้าเขามีจิตสำนึกที่ดีอ่ะเราก็ไม่ต้องมาเครียดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะเออ ความแต่แต่ความรู้สึกที่เราชนะคดีอ่ะ มันตีมูลค่าไม่ได้เลยกับความสะใจเจ๊สะใจมากๆเมื่อเราได้กำจัดคนชั่วออกไปจากสังคมอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลยนะคะบอกว่าดีใจมากๆที่เอ้ยอย่างน้อยอ่ะเราก็เป็นคนไปดำเนินเรื่องขอวิดีโอจาก city เราก็เหมือนเอ้ยเราก็มีส่วนในการที่ทำให้ตัวเราเองแบบเออ win ในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็และ และหลังจากวันนั้นมานะคะ การขับรถของเรานั้น ก็ยิ่ง เหมือนกับว่าใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นเพราะว่ามัน ทำให้เราอะ รู้สึก เพราะเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้เรารู้สึกวุ่นวายมากในช่วงเวลาสั้นๆนั้นน่ะแต่มันรู้สึกแบบ เครียดจังเลยทำไมเราต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องทั่วๆไปแหละในสังคมเนาะใครๆก็ไม่อยากโดนลงโทษหรือเปล่าประมาณนั้นใครๆก็ต้องโปรเทคผลประโยชน์ของตัวเองมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเราคงไม่ทำแบบเนี้ยเราก็คงยอมรับโอเคผิดฉัน sorry นะอยู่ก็เออโทรไปเคลมประกันฉันจบ ขึ้นก็ขึ้นมันก็คือผลกรรมที่เราต้องต้องต้องได้รับอะประกันขึ้นก็ขึ้นเออ ไม่รู้นะเราในฐานะคนดีของสังคมอะ <laughs> เนาะมันก็ต้องเป็นแบบนั้นน่ะ อืม ไม่งั้นสังคมจะอยู่อย่างสงบสุขได้ยังไงถ้ามีแต่คนแบบนี้ใช่ไหมคะ อยากจะฝากประสบการณ์ครั้งนี้เอาไว้นะคะเผื่อ เผื่อว่าเรื่องราวเนี้ยจะมีประโยชน์กับใครบางคนนะคะโอเค วันนี้นุ่นก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe ให้นุ่นด้วยนะ ครั้งหน้านุ่นก็จะมีเรื่องราวมาเล่าอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย